คุณผู้ชมอุ๊ยเหี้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 ย ก็สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีแล้วก็สกิบิดี้ ไปกันก็อาจจะความชื่อ ก็นะเขาก็จะ เป็นทีวีแมนถอดหัวแล้ว เนี่ย น่าเจ็บ ตัวใหญ่เท่า รักเขาไม่ได้ ไอ้นี่น่าจะเป็นดาร์คเราส่งมานะกาว ก็กาวล้วนๆเลย ดีบดี แปะๆนะ มา เริ่มต้นนะเหมือนจะมีลาสเป็นสปีกเกอร์แมน กระโปรงสักอย่างไม่แหละแล้วก็ทุบหัว ก็รัดเขาไม่ได้เหมือนจะจับสกิบิดี้ มาแล้วก็เหมือนจะจับหักคอนะเหมือนอู้นะสกิบิดี้ ก็เลยลงพื้นไป แล้วก็นี่ ปืนแล้วก็มีเลนแบบ สายฟ้า เหมือนพันปะสาของ เหมือนพันปะสาของ คาคาเซีย อันนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ อันนี้คือพลังจากดาฟะบูมเขาอาจจะเป็นคุณดาฟะบูมก็ได้ แต่ว่าคุณดาฟะบูมให้พลังเขามานี่แหละ นี่ครับเขาจะขอว่าเขาจับมือแต่ตัวนี้มันบอกว่าไอ้บูสูตรบอกมันไม่จับมือ เหมือนมันแปลกๆนะ แต่ผมว่าไม่ใช่คนทรยศหรอก นั่นถือโทรศัพท์ด้วย หรือว่ากระดาษว่าอะไร เหมือนมันเป็นด็อกเตอร์หลายคนนะเผื่อที่ด็อกเตอร์อาจจะเป็นร้อยตัวก็ได้นะ บางทีอ่ะ โยนไม้ดูดซ่วมใส่นะ จับไม้ดูดซ่วมก็ดึงสโครมาแบบ easy นะ นะครับแบะสปิเกอร์ แล้วก็พี่บูซูไว้เข้ามา แล้วพี่บูซูเหมือน จะรู้เส้นทางนะให้เข้ามา แต่ว่า พี่บูซูบอกว่า คิริโตะ ขึ้นมาเห็นไหมพี่บูซูห้ามเขาไว้แต่พี่บูซูอาจจะรู้ทางก็ได้นะ แล้วก็มันก็จะมีแบบสวิตสกิบดิทอยเล็ต เยอะมาก นี่นะแล้วก็มันก็จะมีตัวเฮียนี้ด้วยนะ ผมพูดไว้พอขออภัยด้วยนะครับฟู กูจะอยู่ทำไมวะ
อะไรไหมครับชีดีน
แล้วก็เหมือนจะมีรัด
อะไรไม่ชีดีนอ่ะ
แล้วก็เหมือนรัดคาเมล่าจะยิงปืน
กูไม่พูดหรอกครับผม
ก็มันจะมีด็อกเตอร์แล้วก็ รัดคาเมล่าแล้วก็ เหมือนจะเปิดประตูมาใช่ไหมแล้วก็มันก็มีระเบิดมา
อร่อยมาก นี่โคตรอร่อย
ครับ
อร่อยมาก
แบบพูดเลยมันเหมือนกูว่า แล้วก็เวลาเขาแบบ ตายกับก็หาแล้วนะเขาแล้วก็กดไลค์ แล้วกดตาย แล้วก็จะมีห้องลับด้วย ว้าว โคตรใหญ่